สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ยามกลางเว้นค่ะ เมื่อเช้านี้แม่ไป วังทะลุ สาวหลาเขียดแห้ง ได้อยู่คนเดียว แม่มาแล้ว กลางวันนะคะ ก็ร้อนมาก แต่เมื่อกี้ก็มีลมมา ว่าแต่ฝนสิตก อากาศก็เย็นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นี่ช่างก็เริ่มทำแล้วนะคะ อย่างล่ะ คนคุ้มงานตินั่น ฮะ เฒ่าแก่เขาคุ้มงาน เฒ่าแก่คุ้มงานติ
ครับ
อ๋อ
เร่งเร่ง
โอ้เร่งไว้
เร่งไว้ก่อนกู้ไม่ได้
โอ้ คนคุ้มตั้ง 2-3 คน
คุมงาน คุมงานก็นอน
ไปอย่างนั่งต่ำๆบ่ได้ ต้องนั่งสูงๆ
ว่าพอสิไปทางอื่นนี่พอมานั่งอยู่เพิ่นขึ้นนั้นรถน้ำ ขึ้นรถมาน้ำ อิหยัง ฮะ ไปหยัง
เป็นหยังดอก ว่าคือรอแท้
รอดิ
เหนื่อยท้อง คนคุมงาน ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เริ่มแล้ว พ่อใหญ่อูดว่าจักมือก็สิได้นอนนี่ 3 มือ
บ่ มุ่งมาข้ามอยู่
<laughs>
นอนเลย เอาเก็บเอียนเด้อ หยิบมา เอียน
เกล็ดเอียนเป็นแบบไหน
เคยเห็นบ่ล่ะ
ฮะ
ที่ปลาไหลนั่นล่ะ
โอ้เอียนมันเคยมีเกล็ดติ
เจ้าเห็นที่เอียนมีเกล็ด
ยายมันมีเกล็ดติ
งู
งู
อย่ามันปูดอีปีดไว้
เฮ็ดให้เนียนๆแม่นบ่
เนียนเลย
เออ
บ้านงามบ้านอีซี่เนาะ เบิ่งว่าเฮียนมันน่ะ อ๋อจะไปอยู่ขึ้นอยู่สูงแท้ ไปสิกวดให้นอกมันนี่
เจ้าตัวว่าเอาสูงเนาะ
ตอนนี้พอดี ยังหลอดฟีดฟีดเล่นก็ได้ เขาก็ได้ คุณเขาหลอดตารางเลยเจอ
สูงโพด
ไม่สูงเลยล่ะแค่เอาเทพื้นพอดี
หืม เทพื้นที่สูงปานนั้นติ
บ่ได้เทสูงหรอกมันก็สิ ปรับพื้นที่มันก็สิ เตี้ยกว่าเก่าอยู่ ก็ได้ปรับพื้นที่เลย ปรับพื้นที่เขามันก็งาม ก็ดีกันคือ
เออ
เห็นบ่
คนคุมงาน
ครับ ห้องอะไรว่างามตีสร้างกันเลยห้อง
ต้อง อันนั้นก็คุมงานคือกัน
อะไรว่างามตีเอาเลยเฮา
นั่งข้างล่างบ่ได้
เพราะว่า สร้างส่วนตัวเฮา
สร้างส่วนตัว
สร้างส่วนตัว แม่นไม่ดี จัดไปเลยช่างว่า ช่างเยอะ
อันไหนว่าดีมั่างออกใหม่เฮ็ดใหม่เลย ติ
มาได้ยาวตัดสั้นต่อไม่พอก็ซื้อใหม่ ช่างนี่อะไรยังมีวะ
ว่าจะได้ก็
ตัดถิ่มเมื่อผุนกกเลยอยู่ เอ้ยยังสร้างเอา เห็นบ่น่ะบ่พอต่อเอา
อ๋อบ่พอต่อเอาตัดออกแล้วก็ต่อใหม่
ตัดต่อใหม่ ตัดเพียง เปลืองซื่อๆเลยนี่ เล็กแกมันเหลือแล้วต้องใช้งานให้มันหมด
เออ
ต้องใส่ให้หมดเพราะว่ามัน ถึงมากแล้ว
ซื้อมาต้องใส่ให้หมดให้บ่มีให้เหลือ ให้เหลือก็ให้สร้างคือซื้อกลับคืนติ
ส่งเขา เอาไปส่งเขาคืนเราเงินมาคืน เอา เรื่องมาคืน เอาไปใส่ดีค่าทางแล้วไปขายเหล็ก เอา ต้องประหยัดทอง คือว่าล่ะพี่น้องคือบ่งามบ่ โอ้ล่ะ
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
มีสั้นดาดฟ้าน้ำเด้
อ้าวมีดาดฟ้านำ
ดาดฟ้า
โอ้
สั้นดาดฟ้าเด้อ ไปให้แขกพี่สั้นดาดฟ้า สูบลมหรือตึ้ง
ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ
มาเฮ็ดมันก็เฮ็ดมื้อนี้ครับ
กำลังมามื้อแรก
แรกๆมาเฮ็ด
โอ้ยลมเย็นดี นอนเย็นสบายแล้วตังกระท่อง
นี่โทรลมพอดีเด้อลมมื้อนี้ก็ลมพายุมาเนาะ
พายุสิ
แต่ว่าบ่มีผลว่ะ
ว่าแต่ฝนสิมา
ใช่แน่ ว่าทั้งลมทั้งฟ้าฝนมาโอ้ยานเอางามๆมาดีๆงามๆมา
คุมงานเต็มที่ บ่ไปไกลสร้างมันบ่
บ่
ต้องนั่งคุม
เดี๋ยวจะบ่ถูกใจ
สิบ่ถึกใจ ดูคนคุมงานนะคะ ปุ่น ทั้งนอนทั้งนั่ง
นอนก็มี ให้มาคุมงานหรือไม่มานอนได้ไหน
มาคุมงาน
ฮะเจ้า
ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นระเบียงนะคะ เป็นระเบียงยื่นออกมากะสิอาจสิต่ำกว่า นิดนึง ว่า
เบิ่งการเชื่อมของมัน
เป็นอย่าง
เชื่อมว่าจะเอา
โอ้สภาพเจ้าคือ <laughs> สภาพเจ้าคือสิไปบ่รอดเด้อ เกี่ยวเอว โอ้ ขี่แม่ฟ้าใสไปว่างทะลุแอวหักเลยแอวเด้งเลย
นี่ครับเบิ่งเกล็ดเอียนครับ
เป็นจังไดเกล็ดเอียน
เกล็ดเอียนมันเป็นสี่ เกล็ดเอียน ตามหมอดก็มีนี่ ช่างดูดิ
<laughs>
มีดอกตามบอดนะ มอดนี่มีรูด้วย
โอ้ย
ไม่โอเคเลยซื้อไว้เลย
เดี๋ยวสร้างกันสิว่า <laughs> เฮ็ดได้เองหลุดเด้
โอ้คือแบบพี่น้องคือแบบงามเลย
คือ
งามเลย พี่ระเบียงอยู่ละบ้านนี่เนาะ อุ้ยเขาได้เอาไปเลย เขาไปเบิ่งโทรทัศน์เลยไปห้องนอน
แม่นบ่
ไปแล้วพี่น้อง งามได้หลาย เราก็ทำเพื่อ FC นะครับ
ระเบียงก็สิต่ำลงมากลัว
ทำมาเพื่อ FC แม่ๆมาเที่ยวมาหามาเยี่ยมก็จะได้มานอนพักนอนเช่าครับ แต่ยังขาดเหลือหลายอยู่ครับงบเพราะนั้นพ่อเป็นในดอกซาง อื่นเอาอยู่ ทางพุ่นกับติดต่ออีกเพิ่มพุ่นกับเขาพุ่นกับ
ข้างพุ่นก็สิเป็นห้องอีกห้องหนึ่ง
ต่อ เล็กว่ามือมือก็ว่าหมดแต่เจ้าเล็กมาให้ใจเฮ็ดให้
ฮะ
มือเขาว่าเขาจะใส่หมดเลย
โอ้เขาสิใส่ให้หมดเลยมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
บัดนี้ใส่ยังดีให้เขาเฮ็ดยัง
ฮะ
มือว่าหมด เขาใส่เขาเฮ็ดเอาอะไรมาให้เขาเฮ็ด
<laughs>
เก่งแท้สั่ง เก่งแท้ว่าเฮ็ดมือได้หมด จับใส่เลยดิ เก่งแท้ เอาเลยขึ้นมาจะจับใส่แล้วครับ
นี่แม่มาเชื่อมที่เพื่อนอ่ะ
โอ้ย มันจะซื้อมาพร้อม
เฝ้าแห้ง
ที่รถด่วนมาที่นี่ มันบ่แล้วงานแล้วคันรวดท่วมหมด บ่มีตะปูได้จังนี่ เอาตะปูตีเอาไหม ตีตะปูบ่ได้เลย นั่นจับซุปแล้วเจ้า
จับซุปจับซุปเลยเด้
เข้ากันเข้ากัน ตั้งฝีมือก็ว่า จับซุปเอาเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะคะ สิตำกลัวถ้าเป็นระเบียงก็สิตำกลัวค่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ก็ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ เป็นกำลังใจให้บ้านอุ้มบุญ ที่คอยสนับสนุนนะคะ ช่วยเวลาแม่ค้าออนไลน์ผลไม้ก็ เข้ามาช่วยเป็นกำลังใจเป็น สนับสนุน จนใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะบ้าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ก็ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักร ที่ให้น้องๆได้มีพื้นที่อยู่เนาะค่ะ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุขุสุขคนค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ